พระเยซูได้ลงทุนชีวิตและลงเวลากับคนธรรมดาที่ไม่สมบูรณ์แบบ พระองค์ได้ทรงเรียกสาวก ให้เป็นผู้จับคนเหมือนจับปลา และสาวกที่ได้ใช้เวลากับพระเยซูได้เรียนรู้แบบอย่างของพระองค์ หลักการของพระองค์ วิธีการของพระองค์ ที่ได้แสดงให้เขาเห็นผ่านการใช้ชีวิตร่วมกัน สาวกเหล่านั้นได้กลายเป็นผู้นำคริสตจักรยุคแรกในเวลาต่อมา หลังจากที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย พระองค์ทรงประทานพระมหาบัญชา ซึ่งคำสั่งหลัก ให้กับสาวกยุคนั้นก็คือจงสร้างสาวกท่ามกลางประชาชาติ และคำสั่งหลักนี้ก็เป็นคำสั่งและพระมหาบัญชาให้กับคริสตจักรท้องถิ่นในทุกยุคทุกสมัย และผมเชื่อว่าการสร้างสาวกคือภารกิจหลักของคริสตจักรท้องถิ่นที่เราจะร่วมกันในการทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ ในชั้นเรียน สร้างผู้นำโดยการสร้างสาวกนะฮะเราจะเรียนรู้จากหลักการสร้างสาวกแบบพระเยซูคริสต์นะครับ แล้วก็ดู จากพันธสัญญาใหม่เกี่ยวกับหลักการสร้างสาวกของอัครทูต แล้วก็หาหลักการใหญ่ที่สามารถปรับใช้และหาวิธีการที่สามารถใช้ในยุคสมัยนี้นะครับ ซึ่งการสร้างสาวกการรับใช้อาจจะท้าทายนะในยุคที่วิกฤตนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลักการยังเหมือนเดิม เราสามารถเรียนรู้และปรับใช้สิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ประสบการณ์ สิบห้า ปีนะครับ ที่ผมเองได้รับใช้ ในการสร้างสาวกกับ นักเรียนนักศึกษานะครับ ช่วยผมอย่างมาก และให้ผมเข้าใจสิ่งที่พระเยซูทำและได้มีประสบการณ์ในการสร้างสาวก ผู้นำรุ่นใหม่ รวมถึงประสบการณ์การบุกเบิกคริสตจักร ก็ทำให้ผมเข้าใจว่าการบุกเบิกคริสตจักรนั้นการสร้างผู้นำสำคัญแค่ไหน และปัจจุบันนี้ผมเองมีประสบการณ์และเรียนรู้จากการเป็นศิษยาภิบาลในคริสตจักรท้องถิ่น ผมเชื่อว่าประสบการณ์และสิ่งที่ผมเองได้เรียนรู้และปรับใช้จะเป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับพี่น้องนะครับ เราผมอยากเชิญชวนพี่น้องที่จะมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ในวิชาสร้างผู้นำโดยการสร้างสาวกนะครับ เชิญพี่น้องเข้ามา เติบโต เรียนรู้เป็นสาวกเพื่อสร้างสาวกของพระเยซูคริสต์ร่วมกันครับ